เปิด 5 ละครซุปตาร์ดังเต็มเรื่องแต่ดันแป้ก เรื่องแรกแสงเสน่หา คิมเบอร์รี่ เจมมา เหลือเชื่อมากๆที่เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อดูชื่อพระนางและแนวละครที่ร้ายๆแรงๆ น่าจะยืนหนึ่งเป็นละครแห่งปี แต่ผลลัพธ์เรื่องเรตติ้งกลับออกมาตรงกันข้าม เรื่องที่ 2 เกาะรักกลหัวใจ ละครเบาสมองดูได้ทั้งครอบครัวของช่อง 7 HD ได้เรตติ้งผิดฟอร์มละครช่องมากๆ คาดว่าจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่พระนางหน้าใหม่ ทั้งคู่ที่ยังเอาคนดูไม่อยู่ อย่างเนยประภาดาและบลิววรพล เรื่องที่ 3 รางรักพลางใจ อีกเรื่องของช่อง 7 ที่ผิดฟอร์มละครเพราะน่าจะทำเรตติ้งได้ดีกว่านี้จากบทประพันธ์ที่มีคอนิยายหลายคนติดตาม แต่สาเหตุนั้นก็คงจะเหมือนเกาะรักกลหัวใจที่พระนางอย่างโดนัทพัสพลและปูเป้เกษริน เอาคนดูไม่อยู่ โดยเฉพาะในกรณีนี้ดูเหมือนจะอยู่ที่นางเอกมากกว่าพระเอกอย่างหนุ่มโดนัท แล้วสาวปูเป้เจอเหน็บแนมมาตั้งแต่เริ่ม เรื่องที่ 4 จิตสังหารของช่องวัน 31 ละครบู๊ในตำนาน กลับมารีเมคใหม่อีกครั้ง แต่กลับลาจอไปเงียบๆแบบไร้ซึ่งกระแสและเรตติ้ง จุดอ่อนของเรื่องในสายตาชาวเน็ต เวอร์ชันนี้เปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้พระนางเด็กลง แบงค์ทิติประกบคู่พีคพัสยา จนทำให้เชื่อไม่ได้ว่าเป็นละครบู๊ เรื่องที่ 5 ดวงใจในมนตรา ถือเป็นอะไรที่ผิดคาดมากของช่อง 3 อีกเรื่อง กับการ comeback กลับมาจับคู่กันอีกครั้ง ของคู่จิ้นคู่จริงโตโน่นิชา ที่เรตติ้งออกมาต่ำกว่าคาดหมาย โดยจุดอ่อนของเรื่องนี้นั้นชาวเน็ตมองว่าเคมีของโตโน่และนิชา ในจอดูไม่ฟินเท่านอกจอ เนื้อเรื่องแนวละครแบบข้ามภพข้ามชาติที่ช่วงเวลานั้นช่อง 3 ฉายติดๆกันมากไปจนดูซ้ำซากจนน่าเบื่อ